พูดง่ายๆ ฟังง่ายๆ กับตั้มโตโยต้าจอมบึงวันนี้นะครับ กับภารกิจ เตรียมความพร้อมก่อนการส่งมอบ วันนี้ Fortuner Leader เกรด V เดี๋ยววันนี้เราจะเตรียมความพร้อมแล้วก็จะมีในเรื่องของการส่งมอบนะครับ นอกสถานที่วันนี้เดี๋ยวเรารอรถสไลด์กัน เดี๋ยวเราขึ้นรถสไลด์เลย ไปส่งกันถึงบ้านไปส่งกันถึงที่เลยนะลูกค้ารายนี้ก็ซื้อรถตั้มไปก็ 3-4 คันแล้วเช่นกันมาดูความพร้อมกันก่อน ว้าว สวยงามครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ จอ touch screen แอร์ auto ตัวน้อยของตั้มเอง ภายในเกรด V จะเป็นภายในสีดำนะก็จะมี outlet 12 โวลต์ให้ด้วย แล้วก็มีปลั๊กนะไฟบ้านไว้ให้นะครับ ตามก็ตกแต่งไว้ให้พร้อมเลยนะครับ ครบด้านหลังก็มีถาดท้ายไว้ให้ด้วยนะ ภาพรวมก็จะเป็นการเตรียมความพร้อมแบบเร็วๆกันนิดหนึ่งรถสไลด์มารับ รถสไลด์เราก็มาถึงสถานที่แล้วนะตอนในส่วนของการนำรถขึ้นรถสไลด์ เราขึ้นรถกันอยู่ ตอนนี้ก็ นะครับจะเกือบ8 โมงแล้วนะ ก็เรานัดลูกค้าเกือบ9 โมง พระเอกของเราก็จะขึ้นสู่ Airport Link แล้วนะครับ บินขึ้นสู่อากาศยานร้อยเดี๋ยวเรา set up กันนิดนึงนะครับ เรื่องของความปลอดภัยจะมีในเรื่องของการล็อกล้อ safety ต่างๆ วันนี้ก็ รถสไลด์ก็ เป็นทีมงานนะครับ น้องต่ายนะครับ รถสไลด์นะครับ สามารถติดต่อได้นี่นะครับ เบอร์ตามนี้เลย 0616625741 ทีมงานน้องรถสไลด์ น้องต่ายก็อยู่ในส่วนของโซนที่เป็นจอมบึงนะครับ ใกล้กันก็สามารถเรียกใช้กันได้ โอ้จริงๆมีอีกหลายเจ้าเลย ทีมงานเราจะค่อนข้างเยอะหลากหลายด้วยนะครับ แต่พื้นที่ โอเคเดี๋ยวพร้อมเราก็ออกเดินทาง โอเค ลูกค้ารอแป๊บหนึ่งนะครับ มาถึงแล้ว มาถึงบ้านลูกค้าแล้ว โอเค สวัสดีครับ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 แม่สวัสดีครับ
ตั้มทำไมไม่โทรมาบอกแม่ก่อนแม่จะได้จุดธูปจุดเทียนรอรับเจ้าสาว
ฮะ อ๋อนี่ ถ้ามีประทัดเลยนะครับเนี่ย เราเหมือน งานแต่งเลยทีเดียวเชียว
โอ้
ถึงบ้านแล้ว ปึ๊บ นี่ก็ปลดเซฟอยู่นะครับ สวยไหมครับแม่ สวยนะครับ
แม่ว่าอ้วนยังกับเจ้าสาว
แม่ยังเอาเจ้าสาวเลยใช่ไหมครับ ก็ลงให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวให้ลูกค้าตรวจรับรถใหม่นะครับพร้อมกับเรื่องของการตรวจความเรียบร้อยของตัวรถ ไหว้ตัวรถเซ็นเอกสารถ่ายรูปส่งมอบ